สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้เราพามาดูที่พ่อลอกนาที่คลิปที่แล้วที่สาวนุ่นลงไปนะคะ เราก็เอาเชือกมาให้สาวนุ่นเมื่อกี้นะคะ ทุกคนก็มาดูน้องกันค่ะ สาวนุ่นขับรถไถให้บ่าวนนท์นั่งนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปดูที่ลอกนาของพ่อเนาะ ก็จะไปช่วยสาวนุ่นเอาท่อใส่ที่ใส่นาด้วยนะ ที่คันนาเนาะทุกคน ดูค่ะทุกคนขับกันไปทะเลาะกันไปนะคะ มาดูบรรยากาศนะคะ วันนี้ร้อนมากหลังจากที่เมื่อเย็นนะคะฝนตกเนาะเมื่อเย็นก็ฝนตกแรงมากทุกคนน้ำท่วม แต่เนี่ยเหมือนกับที่นี่มันไม่ฝนอะมันเหมือนกับมันไม่ฝนแรงเท่าที่บ้านเนาะเหมือนดินมันแห้งแล้วอะทุกคนดู ก็อากาศร้อนมาก วันนี้เสียเน็กก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็วิ่งตามขึ้นรถดำกับสาวนุ่นมานะนั้นก็บอกว่าทำไมไม่อยู่ช่วยช่างเขาทำงานจะได้รีบเสร็จเร็วๆนะทุกคนก็ลงรถนั้นยังไม่เสร็จเนาะเหนื่อย ก็ลงรถยังไม่เสร็จนะคะกำลังทำกำแพงบ้านอยู่เนาะนั้นก็เลยว่าวันนี้นั่นเซเน็กไม่ออกไปหาบัวควายเนาะทำไมไม่อยู่ช่วยเขาทำงานจะได้รีบเสร็จเร็วๆนะคือไม่จะมาดูเขาขับแมคโครนะคะ มาดูคู่รักของเรานู่นเห็นไหม <laughs> กระเดากระเดากระเดามากเลยอันนั้นขดเรืออะไรวะน่ะ ไปค่ะเราจะไปดูนะคะวันนี้ก็เจ๊ใหญ่ของเราไม่อยู่นะคะเจ๊ใหญ่ของเราไปอุทัยกับเสนกเนาะทุกคนก็คือเอาควายไปส่งเขานะคะก็เมื่อกี้นั้นก็เพิ่งกลับมาจากพาลูกเจโบไปเอาหนุ่มที่โรงเรียนเนาะก็คือพ่อก็ให้เอาเชือกมานี่เลยนะก็เลยพ่อก็เลยว่าให้มาอยู่ช่วยน้องด้วยโอเคค่ะเราก็จะมาอยู่ตอนนี้หอบมากเลยอะเหนื่อยร้อนดู ไปดูเขาทำอะไรกัน เขามุงหัวจะกอมทำอะไรกัน อ๋อ ช่างเอี่ยวมาบอก น่าจะใช่ ก็เมื่อกี้เป็นรถช่างเอี่ยวที่ผ่านแม่ก็ว่าอยู่ว่ารถใครผ่านหน้าบ้าน อาจจะเป็นช่างเอี่ยวมานะคะ เพราะว่า เจ๊จ๋าหรือใคร อาจจะเป็นเจ๊จ๋าใส่เสื้อสีเหลืองนะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกัน กระเดาจะนัดเลย สู ให้เดินนะ เราเดินตั้งแต่จากนู่น นั่นน่ะ ตรงกระท่อมอ่ะ มานี่ คือระยะทางมันไกลมากเลยเว้ย จะบอก ไปดู เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสองคนนี้เขาจะเอาท่อใส่ตรงไหนนะคะ เราจะได้ช่วยยกน้องเนาะ
เป็นอะไรอีก
หนูก็ตามไปดู
งอนกันอีกแล้วมึงเองสองคนนี่
มันอะ
มันเป็นไร
มันไม่ให้หนูขับ
มันไม่ให้หนูขับ
งอนอะไรงอนไม่เขาไม่ให้ขับ
หนูเดินจากนี่ไปถึงนู่น
ผมแค่ไม่ลงจากรถเองเด้อ
มันบอกว่าหนูขับรถกระเชงอะรถไถอะไม่ใช่รถน้ำที่ไหนนั่งกระเชง
ที่งอนกันงอนจนนนไม่กลับ
นนไม่ลงเลยนะ
กินข้าวได้
แล้วก็ไม่งอนนะมากินข้าว
กินแล้ว
กินแล้ว
ไม่กินก็ปล่อยให้มันอดตายอะ
เออไม่สงสารมันนี่ ไปเอาน้ำมันไป
มาใส่รถอะไร
แต่ไม่โคไง
ฮะ
อยู่ใครหมอ
ทีนี้
เออนี่
แกทำไมเลยนี่
ไหนพี่อีบอกว่าอยู่มีตั้ง80 ลิตร
80 ลิตรมือเธอละมานชั่วโมงเอ้ย
เออ
ไปเอาแมคโครมาแถมยังต้องเติมน้ำมันเองอีกตังค์ก็ไม่จ่าย
ไปโยมงดุ
พี่นิกไปเอา
จุเซ่
ไปเอาแล้ว
โอ้ยร้อนชื่อเอียวมาจากไหน
ว่าจะมาหาเจ๊โบใช่ไหม
ไปอุทัย
เจโบไปแล้ว
ไปไหน
ไปอุทัย เขาไปเที่ยวอุทัยแล้ว
ไปแล้ว นึกว่าแต่นี้ผมไม่รู้หรอกไปแล้วกีตา
เมื่อกี้แชทมาให้ไปทำน้ำให้เหมียว เดี๋ยวก่อน
อันนี้สร้างรายได้ได้ยัง
ได้แล้ว
อู้เร็ว
แต่ไม่ได้ตังค์กับเขานะ ไม่รู้ <laughs> เยโบบอก
ได้กรอกรายละเอียดยัง
ได้อันนั้นมาแล้วดิ ได้พินมาแล้ว
ได้พินยัง
ได้
จมมาเลยจมมาเลย หน่อย แน่
เดี๋ยวได้ขาหักอีก
แน่ ลงตรงนั้นแหละ
ยาย
ลงจริงนั่นน่ะ เอาลงมา เอาลงลง
ต้องได้ เออ
เอามะม่วงไปกินในบ้าน
เกิดแรง
ขุดไว้นี่แหละ
อ่ะเอาเสบียงกลับบ้านด้วย
เต้ขยมหอบขี้เชือกก็เร็วเวลาพ่อรู้ไหมพ่อบอกว่าไง เอ็งอย่าขี่รถเร็วเด้อเอ็งลื่นตกอะไรนะตกคลองตายเลยนะ <laughs> เอ็งก็ไม่ขี่รถลื่นเด้อติดเอ็น
ตกของ เออชม
พ่อก็พูดเหมือนแบบเหมือนมันเพิ่งฝนตกอ่ะแกก็พูดแบบ
มาข้างหน้าผมนะ
เอออ่ะ
พ่ออยู่บ้านใช่ไหม
อยู่เมื่อกี้แม่ยังว่า เนียงเขามาซื้อน้ำ นึกว่ารถใครวะเห็นแค่ตูดใช่ไหมหันไปไม่แม่เขาไปแล้วไม่รู้ว่ารถช่างเอี่ยวมา
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
อืม
เจ๊จ๋านั่งก่อน
รู้อย่างนี้จอดทำน้ำก่อนดีกว่า โอ้ยแล้วให้นี่ถ่ายคลิปอ่ะ
ก็นุ่นบอกว่าไม่มีคนขายมีแต่ร้านไม่มีคนขาย
ว่าไม่มีคนขายใช่ไหมเราก็จะทำคลิปว่าไปส่งให้เจโบอ่ะเจโบไม่อยู่ไงเราทำคลิป ทำน้ำปงน้ำปั่นอะไรขโมยแล้วก็ทิ้งตังค์มา20 บาท
ดูเพนนะ
แกไปอ่ะแกไม่ปิดร้านหรอกเลยแกก็ไปเลย
แกรู้ไงว่ายังไงก็ต้องมีคนขายไง
เอาแกเพิ่งไปใช่ไหม
เอาขายไหมนั่น
ไปตอนเที่ยง
ขายขาย
เล่นุ่นบอกว่าทำไมไม่มีใครทำ
ก็เปิดแต่ร้านอยากกินก็ทำเอง
นู่ ตีเตียน ถ้าอยากบุฟเฟ่เลย บุฟเฟ่นะครับ
<laughs>
พี่ก็ดูคนขายวะเนี่ยยืนถ่ายคลิปลูกค้ามาซื้อนี่จะได้กินไหม
เอาเราแบบเรารับจ้างแบบไม่ได้ตังค์เราก็ต้องมาทำแบบทำคลิปให้เราได้ตังค์ก่อน
เอาใครขายแก้วไหนคนนั้นก็เอาตัว
เขามีการบอกอย่างนะเองขายได้เท่าไหร่เองนับตังค์เองเขียนด้วย
มด นี่แหละมด
ฮะ รับตังค์ต้องเขียนไปด้วย
รับตังค์เองเขียนใส่สมุดด้วยเองขายได้เท่าไหร่
แล้วก็กระเทินไปใส่กล้องวงจรปิดในห้องนั้นเลย
เราจะโกง
มีกล้องวงจรปิดด้วย
บอกยายโบเด้อฝากบอกยายโบด้วย
มีกล้องวงจรปิดด้วยติดหน้าบ้านอ่ะ
ถ้ายายโบดูคลิปนี้นะติดตั้งกล้องวงจรปิดในร้านเลย
ใครขายจะได้
ใครขายจะได้รู้ใครเอาเงินไปให้ได้กี่แก้ว
ขายได้กี่แก้ว
นับไปด้วย เอาจ๋าทำไมไม่บอกว่ามด
มายัง
เอาก็บอกอยู่
โอ้
เงือบสลิงเจโบ
ซาเล้งเบรกแตกข้างหนึ่งด้วย
เอาสลิงเจโบมาอีกแล้ว
รถในตำนาน ขับตั้งแต่ปราสาทยันโคราช
ใช่เหรอ
โอ้
ก็แกขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปหาเยโบที่โคราช
จริง แกขับมอไซค์เนี่ยไปโคราช
อ๋อ ตอนสมัยจีบกันใหม่ๆ
พี่นกอ่ะ
พี่นกนะ
ใช่ไหม
แกกระโดดแม่แกขับมอเตอร์ไซค์ไปหาพี่โบ ที่โคราช
นี่ประวัติของเจ๊โบนะครับ
แล้วแกก็ในรถแกจะมีน้ำมัน มี
น้
ยางใน
อ๋อเตรียมไว้พร้อม
แล้วก็มีอุปกรณ์
ปะยาง
ซ่อมรถหมดเลย
ำแกเป็นช่าง
กะว่าแตกตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้น
กว่าจะได้เจ๊โบนี่
<laughs>
ผ่านอุปสรรคมาเยอะใช่ไหม โอ้
โอ้ไปถึงโคราช
สุดยอดเลย
ไปกับรถคู่ใจคันนี้คันแรกที่แม่ออกให้
เจ๊โบแกสวยไงเลยแกต้องไปถึงนู่นใช่ไหม
ต้องลงทุนหน่อยใช่ไหมเออ
ต้องลงทุนไง ใช่อันนี้คือประวัติของเจ๊โบ เจ๊โบถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เด้อ เอามันลงจริงๆ
มาแล้ว
เติมน้ำมัน
เฮ้ยน้ำมันเขา น้ำมันรถดำเขา
น้ำมันใครไม่รู้อะเติมก่อน
ดำเขา
บ่มีใส่ไมโครรถดำคือตะบานรถ
เติมกี่กิโลนะ
อ๋อรถดำรถจอดอะ
ขับมาทำไม เปลืองพื้นที่
เติมอะไรเยอะเท
คอยขับมา
ขุดอะไรนิดเดียวเองทำไมเติมอะไรตั้ง3 แกลลอน พอดีแหละเอาซาเล้งมาแล้วก็ไปส่งเมียไปเอามอไซค์ก่อน
โอ้หนูอะ
พี่ถ้าพี่เติมน้ำมันอยู่แล้วพี่ก็ขับให้หมดนะ
ไม่ต้องส่งหนูหรอกหนูสตรองพอ
ยี่ตรองโท
เมื่อกี้ยังไวเลยอะ
មានតែជី យើងមានតែជីទៅដាក់ទៅនៅរជីមកនេះវាមិនថ្លៃ
เดี๋ยวหนูขับเล่นก็ได้ไม่เป็นไรได้มาฟรีเติมน้ำมันเอง
ทำไมว่าได้มาฟรี
ก็ได้มาฟรี
ได้ไมโครนี่นะ
ได้มาในราคา
ในราคาฟรี
19,000 บาท
10,000เท่าไหร่นะ
19,000
ลองขับขุดดูหน่อยดิ